สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับนะครับวันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาสลับ ใบผานพรวนรถไถ นะครับเป็นรถไถนานะครับ รถไถของผมก็ใจผานพรวนอยู่ห้าใบนะครับเดี๋ยวผมจะถอดสลับนะครับ สลับใบผานนะครับใบเล็กใบใหญ่นะครับนะครับดูครับแต่ละใบจะมีความใหญ่ความเล็กผมเหมือนกันนะครับ ผมจะได้สลับใบผานนะครับ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ พอคลิปนี้ให้จบนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบครับ เพื่อเป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องที่มีรถไถ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็ทำเหมือนเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้อง บ่ต้องถอดผานออกจากสลักเลยนะครับ เราก็เอาไว้ที่อีก่อนนะครับเราจะมาถอดน็อตนะครับน็อตที่ยึดโค้งผาน ครับผานติดกันนะครับ จะมีอยู่สี่ตัวนะครับนี่ครับ น็อตหนึ่งตัว สองตัวนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็มาด้านนี้เห็นสองตัวนะครับ นี่ผมก็คลายคลายไว้ก่อนแล้วครับหนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ รวมกันเป็นสี่ตัวนะครับน็อตตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า โครงผานของเขาจะมายึดติด ครับตัวยกนะครับกับขานผานนะครับ เดี๋ยวเขาถอดน็อตออกแล้วเขาก็ยกขานผานออกไปนะครับ จะเหลืออยู่ที่ โครงผานกับใบผานนะครับ แล้วเขาก็มาแกะไหมนะครับเขาจะคลายน็อตสี่ตัวนะครับ แล้วก็คลายน็อตให้สามตัวครับหนึ่ง สองสามตัวนี้นี่ผมคลายออกแล้วนะครับ เพื่อจะยกนี่ครับ ตัวกวาดดินออกนะครับ กวาดดินผานออกนะครับ เพราะว่ามันเกะกะนะครับเราก็ต้องยกออกก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้นครับ เราคลายน็อตออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาคลายตัวนี้ครับ ตัวปิดลูกปืนนะครับ นี่ผมคลายออกแล้วครับเราคลายออกตัวปิดลูกปืนนะครับเดี๋ยวผมคลายไม่พอนะครับ ตัวปิดลูกปืนเนี่ยคลายออกนะครับ คลายออกหมดเลยคราวนี้ผมคลายแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ เอา สลักนี่ออกนะครับ จะมีสลักอยู่ในนี่ครับ แล้วก็คลายน็อต คลายน็อตบังคับนี่ออกนะครับคลายน็อตบังคับนี่ออกของหลวมๆ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมานี่ครับ มาคลายตัวประกบนะครับ ตัวประกบผานครับน็อต น็อตยึดประกบผานตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับ เกลียวเปิ้นจะออกทางขวานะครับผมไม่น้องครับเราต้องสกัดออกทางขวานะครับ ครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับอ๋อบอกตรงๆครับนี่ครับจะมีห้องสลักนี่นะครับเขาก็เอา สกัดมาครับค้อนตอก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 ออกไปนะครับ เกลียวจะออกออกทางขวานะครับ เข้าทางซ้ายนะครับ ออกทางขวาเข้าทางซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่พี่น้องก็จำไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอกออกให้พอนะครับ นี่เราต้องทำความสะอาดเกลียวก่อนครับเพราะว่าเกลียวเป็นขี้ดินครับ ถ้าเกลียวเป็นขี้ดินจะออกยากนะครับเดี๋ยวเขาก็หยอดน้ำมัน หยอดเกลียวก่อนก่อนก่อนจะเอาออกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ คลายหลุมรวมก่อน ตัวนี้ก็คลายหลุมรวมก่อนนะครับน็อตนี้ออกหมดเลยนะครับสี่ตัวออกหมดเลยสามตัวนี่ออกหมดเลยนะครับนั่นก็ยก คานผานที่รถออกไปนะครับ ก็จะเหลืออยู่โค้งผานนะครับนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปถอนน็อตกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมได้คลายน็อตสามตัวทั้งบนนะครับ ตัวกวาดดินนะครับครับยกออกไปตะปุ่นแล้วนะครับ น็อตก็เก็บไว้นะครับ น็อตสองตัวนี้คลายออกแล้วนะครับนี่ครับเขาก็เอาเข้าขาไปอีกก่อนนะครับนี่ครับคลายออกแล้วครับเดี๋ยวเขาจะยก ยกเนี่ยครับ หางผานออกนะครับนะครับนี่เรียกว่าหางผานนะครับ ตัวประกบ ผานนะครับนี่หางผานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ นี่ครับ คลายน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ผมได้สกัดออกแล้วนะครับผมไม่น้องครับตัวนี้เป็น น็อตประกบผานนะครับ เกลียวจะออกทางขวานะครับผมไม่น้องครับนี่ครับผมมาดูครับ เดี๋ยวนี่อันนี้เป็นประกบจริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้เป็นตัวประกบน็อตประกบนะครับ ออกทางขวาเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับต้องล็อกไว้นะครับ มีอยู่สองตัวนะครับผมไม่เป็นน้องก็ทำความสะอาดดินเนี่ยครับดินติดๆนี่นะครับแล้วก็ใจน้ำมันเครื่อง หยอดลงไปนะครับ หยอดลงไปเผื่อให้ดินละลายนะครับแล้วก็สกัดออกทางขวามือนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับนี่ผมสกัดออกแล้วครับนะครับสังเกตดูครับ ออกทางขวามือนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็คลายคลายตัวล็อกออกมาก่อนนะครับจีนะครับคลายตัวล็อกออกมาก่อน แล้วก็สกัด นี่ก็ออกทางขวาครับตัวประกบนะครับน็อตประกบผานเนี่ยครับตัวนี้ผานยังยันอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าผมยกผานขึ้นตัวนี้ก็จะออกแล้วครับตัวนี้ผมคลายออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับมาถอด นะครับ ฝาครอบน็อตนี่นะครับ ฝาครอบน็อตนี่ นี่ครับผมถอดออกมาแล้วครับจะมีน็อตยึดนี่นะครับน็อตยึดแกน แกนผานนะครับหลังจากที่เขา ถอดน็อตออกมาแล้วครับจะมีสลักนะครับสังเกตดูนะครับสลักเนี่ยผมถอดออกมาแล้วครับคือ พ่อแม่พี่น้องถอดสลักออกนะครับนี่ครับ นี่ครับจะมี สลักเป็นล็อกจี้นะครับ เป็นล็อกจี้นะครับจะมีหูอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็สังเกตดูนะครับบางครั้งจระบีมันถมไว้นะครับเขาก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดูนะครับ แล้วก็เอาออกมาจี้นะครับออกมาเก็บไว้เดี๋ยวดูทำความสะอาดก็ใส่อย่างเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็จะคลายน็อตนี่นะครับน็อตนี่ก็เป็นเกลียวปกตินะครับ เกลียวมันทั่วไปนะครับ คลายน็อตนี่ออกนะครับคลายให้หลวมๆเลยนะครับแล้วมาคลายน็อตสองตัวนี่ครับ คลายน็อตสองตัวนี่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็บ่มีอย่างครับเดี๋ยวก็ติดเครื่องรถแล้วก็ยก เอา หางผานนี่ออกไปนะครับ หางผานนี่ครับจะมีน็อตยึดสี่ตัวนะครับไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่นะครับ จะมีน็อตยึดสี่ตัวเอี้ยครับไม่ยากครับ เดี๋ยวหลังจากที่เขาเคลื่อนรถไปแล้วนะครับหางผานออกไปก็จะเหลืออยู่ เนี่ยครับชุดโครงผานเดี๋ยวก็มาสลับกันนะครับ นะครับผมขอคลายน็อตก่อนนะครับผมพี่น้องครับ ครับหลังจากที่คลายน็อตออกสี่ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะยก <coughs> เอาคานผานออกนะครับแม่นะครับเอาติดเครื่องเลย ติดเครื่องนะครับ <coughs> อ้าวค่อยๆยกนะครับยกคานผานออกนะครับ อ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องสังเกตดีๆนะครับ เร็ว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  ถอยก่อนถอยก่อน ชนครับชน อ้าวพอพอพอ ต้องแยกผ่านครับ อ้าว เอาไปเลยนะครับ โค้งผ่านก็จะไปเอ๊ะนะครับเดินหน้าอีกนิดนึง อ่าไปหน้าหน่อย ไปได้เลย อ้าวพอนี่ครับจอดไปนี่ก่อนนะครับเอาวางลงเลย เรียบร้อยครับ นี่แหละครับเขาก็เจอเลยเยียวแต่ ชุดผานที่นะครับ นะครับเดี๋ยวชุดผานเดี๋ยวเขาจะ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วคลายน็อตประกบออกนะครับแล้วก็ดึงผานออกแต่ละใบแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะครับนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับผมจะไปคลายน็อตออกก่อนครับพ่อมาเอาผานออกนะครับผมไปพี่น้องครับ นี่ครับน็อตออกมาแล้วครับ ตัวนี้เป็น เบ้าลูกปืนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าลูกปืนแตกหรือว่าลูกปืนเสียนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับง่ายๆครับ แต่ของผมนี่เปลี่ยนไปช่วงก่อนครับเป็นอย่างนะครับนี่จระบียังใหม่ๆซีนก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ลูกปืนนะครับถ้าลูกปืนแตกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้ออกทางขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับไปสีทวนนะครับ ครับออกมาแล้วครับตัวนี้เป็นตัวประกบน็อต น็อตประกบผ่านนะครับน็อตประกบผ่านตัวจริงอยู่ในตัวไหนนะครับตัวนี้เป็นน็อตล็อกนะครับเป็นน็อตล็อก บอกน้ำมากำเนี่ยปอดผิดปอดซื้อมาใหม่เนี่ย มากำนี่มันร้อยนะ ผ่านจะบริยันจะนี่ออกมา กำนี้มันร้อยนะ ตัวนี้ออกทางขวาเหมือนกันนะครับ ครับ เอาหมุนออกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับออกทางขวาเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับดูครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวน็อต น็อต ล็อกน็อตประกบผานนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกข้างนอกครับเบอร์น็อตตัวนี้ขึ้นเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกบกันน้ำนะครับ ลูกปืนนี่ครับถ้าเสียเขาก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ของผมเปลี่ยน เปลี่ยนช่วงช่วงก้อนนี่ครับ เปลี่ยนสีเป็นลูกปืนช่วงก้อนนี่ครับจระบียังใหม่ๆอยู่เลยครับ ง่ายๆครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาเอาผานออกนะครับแล้วก็จะสลับผานนะครับ เอาผานออกแล้วก็สลับผานเลยครับผมพี่น้องครับ ครับผาน ผานจะไว้ประต่อกันนะครับนี่ครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวประกบผานครับนะครับ ตัวประกบผานเนี่ยเขาก็มาทำความสะอาด เอาดินที่ติดนี่ออกนะครับ เพื่อจะได้ประกบดีนะครับ อ่ะ ตั้งเลย เอา เอาก็ออกผ่านออก เอาเลย ตัวประกบผานนั่นยังเดินเลี้ยงไว้ นี่เนาะ นี่ก่อนนะ เปิดเปิดก่อน เอา ผ่านออก ตัวประกบผานที่สอง เลี้ยงไว้ ผ่านออก ผ่านออก ครับโอเคแล้วครับผมพี่น้องครับง่ายๆครับ เราไปทำความสะอาดฐาน
นี่แหละบ่ต้องออกอ่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดนี่ก่อน อย่าอัดจระบีเดี๋ยว เอาออก นี่ครับ เราก็จะสลับผ่านได้เลยนะครับ นี่ครับแกนแกนผ่านก็มีตัวเองครับผมพี่น้องครับนี่ครับ ไม่ยากครับจะเป็นรถน้อยรถใหญ่กับ ทำได้ครับห้าผ่านหกผ่านสามผ่านสี่ผ่านทำเหมือนกันหมดนะครับ มาเช็คจระบีก่อน นี่ครับถอดแล้วต้องเช็คจระบีเลยครับ ถอดออกมาอืม ใส่เข้าไปเลยใส่อันเลย ว่าลูกปืนชุดนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ทั้งสองสองฝั่งครับผมแม่พี่น้องครับ ถอดแล้วเราจะใส่จระบีอัดไปเลยครับ ไหนๆได้ถอดแล้วครับ ใส่จระบีอัดไปเลย เดี๋ยวผมจะสลับผานนะครับ จะสลับผาน แล้วเข้า เข้าในรูปแบบเดิมนะครับ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ญาติด้วยนะครับ พอดีผมรถผมเป็นรถไถขนาดเล็กนะครับก็เลย ยกง่ายครับ ถ้าเป็นรถไถขนาดใหญ่ก็ช่วยกันประมาณสองคนสามคนได้ครับ ก็ช่วยกันนะครับ ถ้าเขามาช่วยกันที่นะครับก็เขาก็ต้องไปจ้างช่างครับ เอาอัดเข้าไปเลย ครับแขนแขนผานในลักษณะนี้ครับของผมเป็นผาน ซาวนิ้วครับซาวนิ้ว ห้า ห้าใบครับก็เลยเบาๆนะครับที่รถหนักๆก็ช่วยกันสองสามคนนะครับ ช่วยกันเขาก็จะได้มีประสบการณ์ในการเปลี่ยนครับบ่ยากครับลูกปืนจะเปลี่ยนง่ายๆครับซีลเปลี่ยนง่ายๆผานก็เปลี่ยนง่ายๆได้ครับไม่ต้องไปจ้างช่างครับ อ้าวใส่ไปแล้วครับพ่อแม่น้องครับ ประกบประกบลงไปเลย นะครับ ใส่ประกบผานลงไปแล้วครับ นะครับเจ๊ครับ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ยากครับ ผานไปต่อมา เอาครับเอาประกบใส่ครับนี่ครับง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับสลับผานครับ ผมเท่ากัน บึ้นจะขันไปแน่นเลยเฮาเฮาเฮาบ่วางเจ้ะ ถ้าวางผ่านมันดิ้น ผ่านมันหนี นี่ครับรับเยอะเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆครับบ่ยากเนอะครับดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปให้จบอย่างยากตัวเนอะครับ เลย เอาประกบใส่ นี่ครับเจ๊นะครับพ่อแม่พี่น้องครับวิธีสลับผานนะครับ ได้ผานไม้มาใบนะครับไว้ตั้งหน้าครับ ไปเลยไปเลยไปเลยครับนี่ นี่ครับนี่เป็นประกบตัวตัวนอกสุดนะครับ ยกขานี้ออกก่อนยกยกขานี้ออกก่อน ยกยกยกก่อน นะครับหลังจากใส่ผานนะครับตรงนี้เป็นน็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกประกบผานครับใส่ไปเลยนะครับ เข้าทางซ้ายนะครับ ผมไปพี่น้องครับเกลียวซ้ายนะครับตะกี้ออกทางขวานะครับ ลุมด้วย ทำลุมเลยไม่ก็ตัวบนทำสองข้างเลย อ่าสกัดเข้าไปเลยครับ
กัดมันแต่
โอเคครับสลับผานเรียบร้อยค่อยๆวางลงนะครับ
นัก
เอา เอาละครับ ครับสำเร็จครับ สลับผานครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาก็มาประกอบเหมือนเดิมนะครับเอาประกอบแล้วก็
กำนี้นะ
เอาย่ำของกันนะครับ ตะกี้มัน อยู่สูงนะครับ บถนัดครับ อ้าว เอาครับ เรียบร้อยครับสลับผานครับเขาก็ประกอบเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ประกอบเหมือนเดิม นะครับเอา ตัวกันดินใส่ก่อนนะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ กันดินเข้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ้าวลูกปืนครับ อาจจะระเบหน่อยนะครับ ได้ถอดมาแล้วนะครับ จะระเบไปแล้วครับใส่เข้าไปครับ นะครับ ต้องซ่อหาหูก่อนนะครับ หูสลับครับเดี๋ยวเขาจะซ่อหาบอกป้าครับ เตรียมสลักให้ดีๆก่อนครับเดี๋ยวใส่ยาก โอเค นะครับหลังจากนั้นก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตลงไปเลยนะครับ เอาหันหูสลักครับหูสลักตรงนี้นะครับ ครับใส่สลักเลยครับ พับสลักให้เรียบร้อยนะครับ กินล็อก นะครับหลังใส่น็อตใส่สลัก ใส่ฝาครอบไปเลยครับ ฝาครอบนี่เขาเดี๋ยวเขาไปใส่กับคานเขาขันที่หลังได้ครับเขาใส่ ใส่พลางๆก่อนนะครับ ถ้าเขาขันตรงนี้ครับมันจะขันยากครับ นะครับเขาขันพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวเขาใส่กับขัน ขานผ่านนะครับมาก่อนขันเป็นรอบนะครับ เอ้า นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราก็ได้สลับผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับใส่น็อตใส่ นี่นะครับยึดน็อตขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ จะถอยรถมาครับ เอา โค้งผ่านก็ใส่นะครับ ถอยมาเลยถอยมาเลย อ้าวพอก่อนพอก่อนพอก่อน นะครับเดี๋ยวผมขอปั๊บก่อนนะครับปั๊บผ่านแล้วก็ใส่โค้งผ่านก่อนนะครับผมแม่น้องครับใส่เหมือนเดิมครับทอจะได้ใส่จะนั้นนะครับผมแม่น้องครับ นะครับเดี๋ยวผมขอปั๊บผ่านก่อนนะครับ ทอดสี่ตัวครับยืดไปก่อนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่พี่น้องครับในการสลับ ผานพรวนรถไถนานะครับหลังจากที่ผมถอยรถเข้ามาแล้วนะครับผมก็เอาขานผาน ขานประกบ ใส่ประกบครับ ชุดผานตรงนี้นะครับขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขัน ฝาปิดจระบีนะครับ แน่นๆนะครับขันน็อตแน่นๆสี่ตัวครับหนึ่งสอง นะครับ สามนี่ครับ สี่นี่ครับแล้วก็ ใส่ ตัว เกลี่ยดินนะครับ น็อตสามตัวใส่ไปเลยครับตัวเกลี่ยดินก็ดูระดับนะครับ ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ น็อตประกบผ่านนี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอกให้แน่นๆนะครับ เป็นเกลียว เกลียวซ้ายนะครับอาย่ำครับเข้าซ้ายออกขวานะครับ บางคนนี่ถอดไม้นะครับเกลี่ยดินให้ดีๆนะครับแล้วก็ เอาตัวล็อกนะครับตอกตัวล็อกนะครับออกทางขวานะครับตามเข็มนาฬิกานะครับเอาสกัดสกัดออกไปต้องต้องต้องกำน้อยกำน้อยนะครับออกมาแล้วแล้วก็เอาตัว น็อตประกบเนี่ยครับ คลายออกมาเหมือนกันนะครับคลายออกมาเหมือนเดิมที่ผมได้ทับคลิปลงไปนะครับนะครับคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ยากครับถ้าเป็นรถที่ ขนาดใหญ่ก็ช่วยกันสองสามคนนะครับ คนใดที่มีรถมาช่วยกันครับเขาจะได้ความรู้แล้วก็จะบ่ต้องไปจ้างช่างนะครับนี่ครับผมรถของผมก็ เป็นรถขนาดเล็กนะครับใบผานก็ซาวนิ้วครับก็สามารถเปลี่ยนสองคนได้ครับง่ายๆครับ เปลี่ยนบ่ถึงชั่วโมงได้นะครับถ้าเราไปจ้างช่างก็ หลายบาทอยู่นะครับ คนใดที่มีรถไถ มีเครื่องมือการเกษตรครับถ้าเรา service เองได้นะครับ ก็ประหยัดตังค์นะครับถ้า service เองได้ก็ทำเองได้ก็ทำนะครับอ่ะครับคลิปนี้ ที่มาสลับผานพรวนนะครับผมแม่พี่น้องที่ชมคลิปจบก็นำเป็นประโยชน์ได้นะครับช่วยกด subscribe ถ้า subscribe กดไลค์กดแชร์จิมนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดทุกคนนะครับพักกันที่ไหมครับขอบคุณครับ